ดูนักฟุตบอลนะครับ มิวมิวหันหน้ามาผักบุ้งอยู่ไหนเอ่ยผักบุ้ง ไปไปเตะบอล
ไป
เตชินเข้ามาเตชินมาเตะบอลกับพี่เพียวเร็วๆ เตชิน เตชินมาเตะบอลกับพี่เพียวเร็วๆครับอ่ะมองกล้องมองกล้อง เตชินมองกล้อง ว้า วันนี้เด็กน้อยหรรษา เตชินเตชินมองกล้องขยับเข้ามามองกล้องเร็วๆ
มาโยนโยนลูกโป่งออก
เร็วๆเตะฟุตบอลเออต่อต่อเออ
เฮ้ยชู
อ่าสไลด์ลงมาครับเออวันนี้เด็กหรรษาปล่อยเล่นนะครับ
ไปชาร์จแบต
อ่าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูก่อนเร็วๆ บ๊ายบาย